ครับผม วันนี้ก็ทดสอบปืนนะครับ ก่อนที่จะทำสีรอบสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นปืนไม้มะค่าแต้นะครับทั้งลำเลย ทรงกลีบตานะครับกำมือขวา ใส่ปีกสีด้วยนะครับลำนี้ จะเป็นการทดสอบยิงก่อนนะครับก็จะ ชุดศูนย์เนี่ยจะยังไม่ได้หยอดกาวนะ ทดสอบระบบไกนะครับ ทดสอบชุดศูนย์ แล้วก็ทดสอบการยิง มา ป่องไหนช่าง
ป่องซ้ายป่องซ้าย
ป่องซ้ายนะครับ มาดูกันครับว่าโดนตรงไหน
มันจะเข้าเป้าอยู่
ฟังเสียงก็น่าจะรู้นะครับ
นี่
มาดูอีกทีนะครับว่าโดนตรงไหนนะ เวลาเทสทุกกระบอกนะครับก็จะเทสกับกระป๋องกาวร้อนแบบนี้เลย นี่นะครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียงคือเลนกลาง
เล็งกลางนะครับออกขวาประมาณครึ่งเซนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่มือเราแล้วอยู่ที่มือคนยิงแล้วนะครับ ลำนี้ก็จะเป็นปืนศูนย์ไม้มะค่าแต้นะครับทั้งลำเลย ทรงกรีดตา โอเคครับถือว่าผ่านแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะทำสีนะครับ
สีจริงสีจริง
ลำนี้เป็นสีกึ่งเงานะครับ เดี๋ยวรอติดตาม ตอนต่อไปนะครับว่าทำสีแล้วจะ ออกมาสวยงามขนาดไหน นี่ครับ ชุดศูนย์ยังไม่ได้หยอดกาวนะครับก็พอยิงเสร็จแล้วเนี่ยทดสอบเสร็จแล้วก็จะถอดออกแบบนี้เลย ปึ๊บ ถอดศูนย์หน้าศูนย์หลังถอดปีกถอดไกถอด ทุกอย่างออกหมดเลยครับเพื่อที่จะขัดและพ่นสีจริง โอเคครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตงานเท่านี้ครับ